ขนมจีน ขนมจีนแจ่วขิง ใช่ไหม ขนมจีนแจ่วขิงอ่ะ ใส่นี่เข้าไปจะใส่แล้วขิงใส่แล้ว ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ผงชูรส น้ำตาล เฮ้ย น้ำตาลหลายคน น้ำปลา นิดนึง ปลาแดกครับปลาร้าปลาแดกปลาร้า นี่น้ำอุ่นนะครับเพื่อนทุกคนนี่น้ำอุ่นนะครับ ขนมจีน แจ่วขิงนะ ผักต้มใส่ สีใส่เลยนะ ผักบุ้งใส่ ขนมจีนใส่ ไป สูตรจากสปป.ลาวครับสูตรนี้ใครไม่เคยกินทำกินได้ครับ ข้าวปุ้นแจ่วขิงครับ อันนี้ขิงกับพริกครับ ใส่แคบหมูลงไป แค่นี้ พริกป่น ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ ถ้าอยากกินเผ็ดก็ใส่ พริกป่นนิดนึง เรียบร้อยครับ ข้าวปุ้น แจ่วขิงครับผม